ครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและเทคนิค ในการแก้ไขนะครับตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange เพื่อทำการยกระดับเวทีเสียงนะครับในรถ Ford Everest คันนี้นะครับเราดูนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการถอดเจ้าตัวแผงประตูออกมาแล้วครับเราก็จะเห็นตำแหน่งในการติดตั้ง เจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับติดตั้งมาเป็นนะครับแนวดิ่ง นะครับเดี๋ยวเรามาทำการนะครับวัดองศากันดูนะฮะ นะครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับจะมีความสำคัญมากนะครับต่อคุณภาพเสียงนะครับนะฮะนี่คือ นะครับซึ่งโดยทั่วไปก็จะติดตั้งเป็นแนวดิ่งในรูปแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับมันจะมีการหักล้างนะครับหรือเราเรียกว่าค่า incident ก็คือการตกกระทบเพราะฉะนั้นเดี๋ยวทางทีมงาน OverhronSound และทุกเดี๋ยวเราทำการออกแบบดีไซน์เจ้าตัว spacer ขึ้นใหม่พร้อมกับทำการปรับองศา นะครับเพื่อทำการยกระดับเวทีเสียง นะครับแล้วนอกจากนั้นนะครับ สิ่งที่นะครับเป็นประเด็นสำคัญเช่นกันนะครับก็คือขั้นตอนและเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ถ้าเรามองกันโดยผิวเผินนะครับ เราจะเห็นไหมครับว่า นะครับรถคันนี้ก็ได้ทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เข้ามาในระบบ นะครับการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการลดค่าพวก vibration ลดค่า leak ก็คือการรั่วไหล แต่เรามาดูนะครับการติดตั้งในรูปแบบนี้นะครับ ดูเหมือนจะดีนะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ ไม่มีประโยชน์ เราเสียเงินโดยไม่มีประโยชน์เลยครับกับการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เพราะอะไรนะครับ เรามาดูครับ เดี๋ยวผมจะทำการลอกเจ้าตัวโฟมตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ ครับเราลอกมาปุ๊บเราก็จะเห็นแผ่น damp นะครับเห็นไหม นะครับ แล้วเราจะสังเกตเห็นอะไรไหมครับ กลับมาดูฮะ ครับ เห็นไหมครับ ไม่ว่าคุณจะใช้แผ่น damp ดีขนาดไหนนะครับ แต่ถ้าการติดตั้งคุณติดตั้งในรูปแบบนี้ เสียเงินเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์เดี๋ยวเราทำการออกแบบดีไซน์ติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ใหม่ พร้อมกับทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว spacer ใหม่ พร้อมกับทำการปรับองศา นะครับและนอกจากนั้นนะครับเรามาดูครับตำแหน่งในการติดตั้ง นะครับเจ้าตัว tweeter นะครับ ซึ่งนะครับมีความสำคัญมากนะครับ โดยมากนะครับจะมองนะครับมองข้ามในส่วนตรงนี้นะครับ เรามาดูฮะ เรามาดูครับนี่คือตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัว tweeter ถ้าเรามองโดยผิวเผินก็ไม่เห็นมีอะไรแตกต่าง แต่เรามาดูเบื้องหลัง และเทคนิคในการติดตั้งที่ไม่ได้มาตรฐานไม่เข้าใจโครงสร้างรถแต่ละรุ่น แต่ละยี่ห้อโดยเฉพาะตัว Ford Everest นะครับเรามาดูครับ หลังจากที่เราทำการถอดออกมานะครับ เราทำการนะครับแกะนะฮะตัวนี้ครับเป็นแผ่น damp แปะมาเห็นไหมฮะ ครับแล้วจะเห็นไหมครับว่าครับขั้นตอนในการติดตั้ง นะครับเจ้าตัว tweeter นะครับ ติดตั้งมาในรูปแบบนี้นะฮะก็คือใช้กาวร้อนนะครับ หยอดเข้าไปเห็นไหมฮะ นะครับ การติดตั้งแบบนี้นะครับ ไม่ว่าคุณจะใช้ลำโพงดีขนาดไหนแพงขนาดไหนนะครับการติดตั้งแบบนี้นะครับ คุณจะได้คุณภาพเสียงได้แค่ระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับเดี๋ยวเราทำการแก้ไขตำแหน่งในการติดตั้งพร้อมกับทำการปรับองศานะครับ เดี๋ยวขั้นตอนในการติดตั้งเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับ ครับสำหรับขั้นตอนนะครับและก็เทคนิค ในการแก้ไขตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ในรถ Ford Everest คันนี้ครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันดับแรกนะครับ เรามาดูเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับ เพื่อนๆสมาชิกจะเห็นขั้นตอนเทคนิคในการติดตั้งนะครับที่ได้มาตรฐาน มันจะแตกต่างจากก่อนที่เราจะทำการแก้ไขนะครับ เห็นงานนะครับ เราจะเห็นการติดตั้ง ซึ่งมีมาตรฐานและเข้าใจโครงสร้างของเจ้าตัวบอดี้รถ Ford Everest โดยเฉพาะ นะครับดูงาน damp เลือกใช้แผ่น damp ซึ่งมีความยืดหยุ่นสูงของยี่ห้อ Calibrate มาทำการติดตั้ง พร้อมกับทำการสร้างเจ้าตัว enforcement และดูความยืดหยุ่นนะครับ ดูรอยโค้ง นะครับยึดเกาะนะครับตามเข้ารูปของเจ้าตัวบอดี้รถ นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปผ่านะครับถ้าผ่าปุ๊บก็คือเกิดการ leak ก็คือการรั่วไหลนะครับ นี่คือเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เพื่อนๆสมาชิกจะเห็นความแตกต่างโดยสิ้นเชิงนะครับ และนอกจากนั้นนะครับเรามาดูเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว spacer เห็นไหมครับ มีการปรับองศานะครับ เพื่อมาทำการยกระดับเวทีเสียง นะครับ เพื่อเป็นการ ลดค่านะครับ incident ก็คือการตกกระทบ นะครับแล้วเรามาดูองศานะครับ ที่เราทำการออกแบบติดตั้งนะ ครับ องศาจะทำการเปลี่ยนไปนะฮะ นะครับแล้วนอกจากนั้นนะครับ เรายังได้นำเทคนิคครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว Extra Link เข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงยนต์ ซึ่งมีความสำคัญมากนะครับต่อคุณภาพเสียง และนอกจากนั้นนะครับ เรามาดูเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว Tweeter เห็นไหมครับดูงานออกแบบติดตั้งทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์เห็นไหมครับลองซูมใกล้ๆดูนะฮะ นะครับ เรามีการนำแผ่นโลหะนะครับทำการพับขึ้นรูปนะครับ พร้อมกับทำการยึดสกรูเข้าไป พร้อมกับทำการปรับองศาเพื่อทำการยกระดับเวทีเสียง และนอกจากนั้นเราก็ยังได้ทำการติดตั้งเจ้าตัววัสดุซับเสียงเข้าไปในระบบ นะครับ นี่คือขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคนะครับในการแก้ไขตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ในรถ Ford Everest คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อย่าลืมนะครับในการที่เราจะทำการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงยนต์นะครับ ติดตั้งแบบไหนให้ได้เสียงดัง ติดตั้งง่าย แต่ติดตั้งให้ได้มิติและเวทีเสียงนะครับ เราต้องเข้าใจโครงสร้างและตำแหน่งในการติดตั้ง พร้อมกับทำการปรับองศาก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไป เดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติและเวทีเสียงกันดูนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็ได้เห็นขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการแก้ไขนะครับตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับมีการปรับองศาเพื่อทำการยกระดับเวทีเสียง ในรถ Ford Everest นะครับและนอกจากนั้นนะครับเรายังได้ทำการ modify นะครับเจ้าตัวตู้ซับ โดยการติดตั้งเจ้าตัววัสดุซับเสียงเข้าไปนะครับ เพื่อเป็นการลดค่า reflection ครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติและเวทีเสียงกันดูนะครับ
There is no end to this story, no final blow or glory. Love came here and never left. Now that my heart is open, it can be closed or broken.
ครับ หลังจากที่เราทำการทดสอบฟังนะครับ มีความไพเราะนะครับ เพลิดเพลินกับรายละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับ ฟังได้หลากหลายสไตล์นะครับ ฟังรู้สึกมีความสุขกับรายละเอียดของชิ้นดนตรี นะครับ นี่คือขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับ ในการแก้ไขระบบเครื่องเสียงในรถ Ford Everest คันนี้นะครับ ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับ ที่ใช้เจ้าตัว Ford Everest นะครับ ซึ่งทำการติดตั้งระบบเครื่องเสียงมาอยู่แล้วนะครับ แต่ยังให้คุณภาพเสียงยังไม่เป็นที่ถูกใจนะครับ ก็สามารถนำไปให้ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับทำการตรวจเช็คได้นะครับสำหรับโปรเจกต์ในการแก้ไขระบบเครื่องเสียงในรถ Ford Everest คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ ครั้งหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์ใหม่ๆเราก็จะมานำเสนอให้เพื่อนสมาชิกได้ชมในคลิปต่อไปนะครับ จาก OverhronSound ราชพฤกษ์ครับก็ขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ